ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการรับเสื้อฟรีๆกันนะทุกคนก็อย่างแรกเราเลื่อนลงมาด้านล่างเลื่อนตรงอ่าอีเวนต์ชมงามกับเจ้าชายอสูรตรงนี้เลยนะกดเข้าไปเลยนะทุกคน พอเรากดเข้ามามันก็จะมาในหน้านี้เนี่ยทุกคนรอมันแป๊บหนึ่ง อ่า บอกมันมาตรงนี้ให้เราเลื่อนมาข้างล่างตรงนี้ และให้เรากดคำว่ากรอกรหัส serial กดกรอกไปได้เลยนะทุกคน กดคำว่ากรอกคำว่า เอส บี สิบเก้า นะทุกคน เอส บี สิบเก้า เอส บี สิบเก้า โอ้ยสิบเก้าโอเค กดไปเลยนะทุกคนนี่ แล้วก็กดส่งไปเลยทุกคน นี่ นี่แค่นี้ก็จะมีของขวัญเด้งเข้ามาแล้วให้เรากดเข้าไปได้เลยนะทุกคน แล้วก็กดตรงนี้นี่ทุกคนดูสิ นี่เราก็จะได้รับเสื้อตัวนี้เลยนะทุกคนนี่แค่นี้เองเนาะก็ เนี่ยมีประมาณนี้เลยอ่ะแบบดีมากๆเลยนะทุกคน ก็เชิญนะทุกคน ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะ